ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะเซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุ๊กคาร์เช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ หรือว่าแบบอยากได้รถห้าที่นั่งนะคะ ขนาด กว้างๆนะคะ ภายในกว้างๆนะคะมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยเลยค่ะ เป็นเจ้า Honda HRV นะคะลูกค้าเนาะเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าสวยจัดเลยค่ะ ลูกค้าสีดำนะคะ ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องไม่มาในราคาพิเศษนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 729,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ เอาราคาพิเศษไปเลยค่ะ ราคาเพียง 689,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ ฟ้าวติดต่อเข้ามาหาเซลแคทนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยจัดเลยนะคะ เจ้า HRV นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง1,800นะคะพ่อแม่พี่น้อง1,800เนาะด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน รถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็สภาพสวยๆค่ะส่องลมบ่แตกบ่หักนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะโลโก้นะคะ Honda นะคะกับโครเมียมสภาพสวยสมบูรณ์แบบเนาะกระจังหน้านะคะ มันไม่ได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มันเป็นสีแบบว่าสี rose gold อะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สีแบบ สีดำแน่กับบ่ดำแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สีสวยๆใสๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นสี rose gold นะคะ ไฟหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ สวยจัดนะคะคันนี้นะคะ แค่แจ้งเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสวยเลยพ่อแม่พี่น้องมาเมืองรถจริงได้นะคะที่ร้านสนุ๊กคาร์ร่มเกล้าร้านชิวตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้มาในราคาพิเศษพิเศษเลยค่ะ ราคาเพียง 689,000 บาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แม็กสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นยางปี 20 นะคะพ่อแม่พี่น้องแม็กขอบ 17 นะคะ ในส่วนของยางนะคะลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แถมฟรีเปลี่ยนยางให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ออกรถไปแล้วนะคะก็ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยค่ะ กระจกนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ สวยจัดเลยค่ะเรียมคมสันต่างๆนะคะ ลูกค้าถือว่าสวยครบ นะคะ และออปชั่นทุกอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องครบๆเลยค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะ ในส่วนของเปิดมือ เบ้าจับประตูเนาะค่ะเอินเบ้าจับประตูก็ได้เนาะเบ้าจับประตูนะคะ หรือว่าแนวเปิดนะแนวเปิดประตูกะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าเป็นโครเมียมนะคะ เบ้าจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยกระจกนะคะ เดิมๆค่ะพ่อแม่พี่น้องกระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะทุกบาทนะคะ เดี๋ยวไปมือภายในค่ะ ภายในนะคะลูกค้าโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เจ้า HRV นะคะลูกค้าสวยจัดเลยนะคะ นี่เลยค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ แคทมักแห้งนะคะมักเบาะนะคะทรงแบบว่า หรูหราทรงแบบหรูหรานะคะ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะ เปิดหลังคาได้นำนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค้าเปิดนะคะ ในส่วนของนะคะ เกียร์นะคะลูกค้าเนาะสภาพสวยนะคะลูกค้าเกียร์ออโต้มีแนววางแก้วน้ำนะคะลูกค้าออปชั่นของเจ้า HRV นะคะพ่อแม่พี่น้องสวยจัดนะคะครบเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเนาะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะกุญแจนะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันบ่โฟกัสเนาะเป็นกุญแจ keyless นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นในส่วนของปุ่ม push start นะคะพ่อแม่พี่น้องเหยียบเบรกนะคะ และก็กด ปุ่ม push start ได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ แอร์เย็นเพียงพอค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เลยค่ะ เห็นนะโอ้เครื่องเสียงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ดีๆเลยค่ะรถสภาพนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขอปิดแป๊บนึงนะ ลดเสียงได้ อ่ะลดเสียงเพื่อลูกค้าอยากฟังเพลงเนาะ ฟังเสียงเซลแคทแล้วก็อยากสิฟังเพลงนำกะ เดี๋ยวเปิดให้พ่อแม่พี่น้องฟังเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่นะคะ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพนะคะ หนาเลื่อนไม้สวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพหนาเลื่อนไม้นะคะ สวยๆเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มันบ่โฟกัสเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะ เดิมนะคะ สวยเดิมจากโรงงานนะคะรถบ่มีชนหนักมีความจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเขามาหาเซลแคทได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพสวยๆนะคะ มีกล้องถอยพร้อมนะคะ ลูกค้าเนาะมีหน้าจอกล้องถอยนะคะ เป็นแอร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สภาพนะคะ สวยจัดเลยค่ะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่สำคัญนะคะ เปิดในส่วนของอันนี้ได้พร้อมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เนี่ย เปิดในส่วนของหลังคานะคะพ่อแม่พี่น้องได้เลย เนี่ยเลยค่ะ เวลาเขาปิดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปิดได้นะคะเลื่อนเอาพ่อแม่พี่น้องนี่ สภาพนะคะ สวยจัดเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเขาเปิดให้มึงนะคะ นี่นะคะ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะลูกค้าครบติดทุกอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยเดิมแท้แน่นอนเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้นะคะ แคทเสือเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องมามึงรถจริงนะคะ ลูกค้ามากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปมึงโค้งสามนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเปิดประตูได้กว้างๆนะคะ โครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ไมล์เจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่แสนกว่าๆเท่านั้นนะคะ 101,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะมื้อนี้นะคะ เอามาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นเจ้า HRV นะคะลูกค้าสวยจัดเลยค่ะ หลังคาเปิดได้นะคะพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวเหนือปีมงปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปอยากชมบรรยากาศนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดหลังคาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องรับลมเย็นๆเลยนะคะ <laughs> สีดำสีสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักค่ะโลโก้นะคะ นี่เลยค่ะ สภาพนะคะ สวยทุกอย่างนะคะลูกค้าโลโก้โครเมียมนะคะ สวยจัดเลยค่ะคันนี้เนาะเจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแคทเปิดให้สักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆมากมายได้เลยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องมีให้ครบๆนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นี่เลยค่ะอย่างอะไรนะคะถุงมือแม่ลงแม่แรงนะคะ ป้ายแดงมาจากไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องกะแคทให้แบบนั้นเลยค่ะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงไว้ใช้งานพ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เจ้า HRV นะคะพ่อแม่พี่น้องมึงเลยค่ะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเขามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 095-281-5139 แวะเวียนมาเมืองรถกันได้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ นี่พีพีไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าเจ้าตัวนี้เนาะเปิดนี่ นี่เลยนะเปิดประตูปี๊บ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 นะพ่อแม่พี่น้องสภาพนะคะ สวยออปชั่นทุกอย่างนะคะหรูหราเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสไตล์หรูๆค่ะ เบาะนั่งหนังเบาะนั่งหนังนะเบาะหนังนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยนะคะ รถบ่ช้ำค่ะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทบ่ต้องห่วงเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ มีกล่องนะคะ มีกล่องนะคะ เดี๋ยวสิพามึงนะคะ มีกล่องหมองใดเนาะ มีกล่องถอยแล้วนะคะซ้ายขวามีบอนะคะ เดี๋ยวเสียมึงเนาะ เบาะนะคะ ภายในนะคะ สวยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ภายในนะคะหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะลูกค้ารับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน ตัวเพจนะคะลูกค้าแสดงเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่องเลขถังโมเดิร์นต่างๆนะคะลูกค้าสภาพ สวยสมบูรณ์แบบแสดงทุกอย่างครบนะคะ ลูกค้าซื้อขายกับเซลแคทบ่ต้องห่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน ลูกค้าออกรถกับเซลแคทไปแล้วนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่าบ่เดิมบ่แท้นะคะ ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีกล่องนะคะ นี่นะคะ กล่องถอยก็มีนะคะพ่อแม่พี่น้อง กล้องตัวนี้ก็มีนะคะ มองซ้ายขวาพ่อแม่พี่น้อง ครบทุกอย่างพ่อแม่พี่น้อง เอาราคาพิเศษไปเพียง 689,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องฝ่าวมาจัดนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ มึงแล้วนะคะบอสาใจนะคะ อยากมามึงรถนะคะ ติดต่อเซลแคทมาได้ค่ะ ที่เบอร์ 095-281-5139 เดี๋ยวเซลแคทพามึงรถนะคะ ร่องครับรถได้เลยนะคะ ภายในร้านนะคะพ่อแม่พี่น้อง บ่ซื้อบ่ว่ากันนะคะบ่จองบ่ว่ากันนะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่อยากเป็นเจ้าของนะคะรถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องมาในราคาพิเศษนะคะ ปกติ 729,000 บาทมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอาพิเศษไปเลย 689,000 บาท ลดไปตั้ง40,000นะคะพ่อแม่พี่น้องอย่ารีรอนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเซลแคทพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องเนาะไปเมืองของเครื่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเนาะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งห้องเครื่องนะคะก่อนเบิ่งห้องเครื่องพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า Honda HRV 1.8 พ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะสวยจัดเลยค่ะนะคะราคาพิเศษพิเศษพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเลย 689,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องเอารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวรถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะลูกค้าเนาะตอนแรกนะคะเซลแคทแจ้งว่ามีกล้องนะคะ มีกล้อง ตรงฝั่งซ้ายนะคะฝั่งคน นั่งข้างๆเนาะแล้วก็กล้องถอยหลังนะคะลูกค้าเนาะอาจจะเว้าผิดอันใดนะคะพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยนะคะลูกค้าเนาะห้องเครื่องนะคะ สภาพสวยๆค่ะ เป็นฝาครอบเครื่องงามๆแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะเจ้าของเก่าเพิ่นเจิมห้องเครื่องมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะลูกค้าเนาะบ่ต้องย้านผีนะคะรถมือสองคุณภาพเกรดเอแบบนี้บ่มีผีแน่นอนค่ะ ซึ่ง เจิมมาให้เรียบร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ห้องเครื่องนะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ เป็น เครื่องแห้งๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโตเบรก ABS รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน สายไฟนะคะบ่มีรั่วไหลค่ะท่ออินตรงอินเตอร์นะคะหม้อกรองนะคะ หรือว่าหม้อน้ำมันต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้ามาเบิ่งห้องเครื่องจริง ๆนะคะ มาเบิ่งได้มาฟังเสียงเครื่องได้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาบ่ถูกโทรหาแคทโหลดค่ะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาแคทค่ะ ที่เบอร์ 0952815139 ค่ะวิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลแคทได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ ของเหลวต่างๆนะคะ แคทดูแลบริการให้ค่ะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง น้ำยาแอร์ ลูกค้า ออกรถกับเซลแคทหมู่เจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานพ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แคทดูแลให้นะคะ อย่าง ออกรถกับเซลแคทเปลี่ยนฟรี4เส้นพ่อแม่พี่น้องเส้นเดียวบ่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้4เส้นค่ะ ผู้ใดเสียว2เส้นก็บ่เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนให้4เส้นนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สวยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ ยึดฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะ แค่ขี้คร้านปั๊มนะคะปั๊มบ่เป็นดอกพ่อแม่พี่น้องบ่มีเครื่องปั๊มนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องจากศูนย์ Honda จาก โรงงาน Honda พ่อแม่พี่น้องเนาะหัวน็อตค่ะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีการแต้มสีนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีขาดนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงพ่อแม่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวแค่สิเปิดเอกสารเปิดPO ให้พี่ๆไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะบ่สะดวกมาเมืองรถนะคะ วิดีโอคอลเมืองรถกับเซลแคทได้ค่ะ รถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องมาในราคาพิเศษ มาไวไปไวแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับพี่ๆท่านใดเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทค่ะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่กันได้เลยค่ะ มากับในโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะคะขับฟรีไปอีกค่ะ 90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี67นะคะเอารถสวยๆแบบนี้เมือบ้านเมือซองกันปีใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เซลแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยสุผู้สุคนนะคะ ทาง YouTube แล้วก็พี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เซลแคทแนเดอร์จ้า เวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องกัจังสิบ่พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า